ครับ สวัสดีครับผม เจอกันเช่นเคยครับกับทีมงานเราครับบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้เราก็ได้เข้าสำรวจหน้างานนะครับอยู่ที่ อำเภอปางกู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับ ก็ได้กลับจากวัดหลวงตา สินทรัพย์นะครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ เราก็เลยได้ลงมาที่มาต่อกันที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ลูกค้าท่านก็ได้นัดคิวมา หลายวันแล้วนะผมพอดีติดภารกิจอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เกือบ 10 วันนะครับ 8-9 วันเลยนะครับ ผมไปเจาะน้ำให้ท่านหลวงตานะครับ ก็หาน้ำยากมากเลยครับ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ เป็น ตั้งแต่ เจาะน้ำมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ หาน้ำยากจริงๆครับ อยู่ที่วัดป่านะครับ ทำมาก็หลายปีแล้วนะครับ เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละครับว่าพื้นที่ที่หาน้ำยากมากเลยนะครับ ใครอยากลองดูนะครับ เรียนเชิญนะครับ ช่างเจาะใครคนไหนเก่งๆเก่งๆครับ ไปเลยครับที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ อยากจะทดสอบฝีมือของท่าน เรียนเชิญได้เลยนะครับ รอให้ไป ทดสอบฝีมืออยู่นะครับ ผมก็ไปทดสอบฝีมือมาแล้วนะครับ6 บ่อครับ รู้ดีว่าคำว่าพื้นที่หาน้ำยากนี่เป็นยังไงนะครับ เจาะไปแล้วรวมทั้งสิ้นนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า30 กว่าบ่อนะครับ ที่วัดป่า ผมก็ไปแถมอีก6 บ่อนะครับ ก็เกือบจะ40ไปแล้วนะครับ ช่างคนไหนจะไปเอาอีกก็ลองดูนะ <laughs> เพื่อจะได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สแกนน้ำดูนะ หาตาน้ำ ก็วันพรุ่งนี้เรา ถึงจะเข้ามาเจาะนะครับ วันนี้เราก็สำรวจน้ำไว้ พรุ่งนี้เช้าก็ได้สำรวจแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เจาะเลยนะครับ
ไหลเรื่อยๆอยู่เลยครับมันก็แรงทีมันก็ออกอยู่แต่ตัวนี้เนี่ยแรงบ่ออก
<laughs> ข่อยยังตาหาเลี้ยงอยู่
มันอยู่ซื้ออันได้กับบอล
นี่ครับคือหน้าตาเครื่องสแกนน้ำนะครับ กราฟจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือตาน้ำยังไม่ดีนะครับ ยังไม่มีนะครับนี่ครับ
โอ้ย
ก็ลักษณะเส้นกราฟจะเป็นอย่างนี้ครับเราดูได้เลยนะว่าตาน้ำไม่มีนะครับ นี่ครับ เราก็จะหาไปเรื่อยๆครับ ก็ดูว่าตาน้ำจะอยู่ที่ไหนนะครับ
นั่นน่ะบัดแม่ซอยไป
ออก YouTube ป่ะนี่
ครับผม
โอ้
นี่ครับเจ้าข
ลง YouTube
องเจ๊
<laughs> สวัสดีค่ะบ้านหนองนกทาค่ะ
เจ๊บ้านไหนครับ บ้านไหน บ้านหนองนกทาครับ
บ้านหนองนกทาค่ะ
บอก FC หน่อยว่าบ้านหนองนกทาอำเภอไหนเนาะเจ๊
บ้านหนองนกทาตำบลสมออำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้รู้จากผมได้ทางช่องทางไหนครับเจ๊
ทาง YouTube ค่ะ
อ๋อเจ๊
บุญมีบาดาลค่ะ
ก็ได้เป็น FC กับผมมานานแล้วนะครับทั้งน้องชายทั้งเจ๊เขานะครับก็ได้
จ้ะ <laughs>
สนใจว่าจะเจาะก็เลยนัดกันเข้ามานะครับก็นัดตั้งแต่หลังสงกรานต์นั่นแหละครับ
เบิ่งเพิ่นใน YouTube นั่นน่ะบุญมีบาดาลนะ
ท่านก็ว่า
ไปจอหอดอันอีหยังก็ อัน บ่อน้ำพระอินทร์ หลวงพ่ออีหยัง
<laughs> เจ๊ก็ติดตามที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ตำรวจแค่
ก็เป็น FC ของเราครับเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะไม่ทำให้เสีย ความรู้สึกของทางลูกค้าเรานะก็เจาะไปแล้วกี่บ่อเจ๊2 บ่อแล้วเหรอ
สองบ่อแล้วค่ะในนี้บ่อที่สามแล้วค่ะ
<laughs> เจ๊เขาบอกเอาน้ำผุดเลยแต่เจาะ 2 บ่อแล้วไม่ได้
<laughs> อยากได้น้ำผุดค่ะว่าสาธุขอให้เจอน้ำผุด <laughs> อยากได้น้ำผุดแบบไหลไม่หยุดอะนะ
<laughs> ก็ให้สมหวัง ให้เจ๊เขาสมหวังกันแล้วกันครับผม ก็ภาวนาช่วยนะวันพรุ่งนี้คงได้เจอข่าวดีนะครับ
จะได้ไหลเผื่อแผ่ฝั่งนี้บ้างฝั่งโน้นบ้างให้ชุ่มชื้นไปทั่วเลย
ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
เออ